And it's hard to be seen when everybody
ประโยคภาษาไทยนะครับ คุณหิวหรือไม่สามารถที่จะแต่งเป็นภาษาอังกฤษได้ดังนี้นะครับหนึ่งนะครับ Are you hungry? Are you hungry? สองนะครับ Were you hungry? Were you hungry? หลักไวยากรณ์นั่นก็คือว่านะครับ ตามทฤษฎีตามสไตล์การสอนของครูพี่นันนะครับ ให้นักเรียนท่องว่าถ้า verb to have ไม่มี verb to be modal verb ไม่อยู่ให้เอา verb to do มาช่วย ในกรณีที่จะแต่งเป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ แต่ประโยคนี้นะครับมี verb to be อยู่ก็นำ verb to be มาขึ้นหน้าประโยคได้เลย หรือให้จำอีกแง่หนึ่งนั่นก็คือว่ามีคำ adjective อยู่ต้องนำ verb to be มาใช้นะครับ ในกรณีที่เป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ ประโยคที่หนึ่งนะครับ Are you hungry เป็นการถามในปัจจุบันนะครับ ก็เลยใช้ verb to be คือ are ส่วนประโยคที่ 2 Were you hungry นะครับ เป็นการถามในอดีตเป็น past simple tense นะครับผม ซึ่งคุณครูนำมายกตัวอย่างให้ 2 ประโยคนะครับผม